ที่หมู่บ้านแสนสงบสุขแห่งนี้ ถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาและป่าไม้สีสันสดใส ราวกับหลุดออกมาจากโลกในนิทาน มีเด็กๆทั้งห้าคน พวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน ได้แก่ มิ้น ฟ้า ปั้น พีท และนุ่น พวกเขาชอบเล่นด้วยกันใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านของคุณยายใจแสนดี วันหนึ่ง คุณยายได้เล่าเรื่องตำนานโบราณที่กล่าวไว้ว่า ใจกลางของหุบเขาสายรุ้ง มีต้นไม้แห่งคำอธิษฐานที่จะทำให้ความฝันเป็นจริงได้ แต่ยังไม่เคยมีใครไปถึง เพราะเส้นทางนั้นไกลและเต็มไปด้วยป่าเขาอันซับซ้อน พวกเด็กๆได้ฟังแล้วตาลุกวาว ก่อนที่ฟ้าจะพูดขึ้น “งั้นถ้าเรามีบอลลูนลอยฟ้า เราก็ไปได้” ดังนั้นทั้งห้าคนจึงไปขอความช่วยเหลือจากคุณลุงช่างไม้ในหมู่บ้าน ช่วยกันสร้างบอลลูนลมร้อนจากเศษผ้าที่นำมาเย็บเข้าด้วยกัน ทั้งคุณลุงช่างไม้และเด็กๆ ต่างช่วยกันทำงานหามรุ่ง จนกระทั่งบอลลูนยักษ์หลากสีสันก็พร้อมลอยขึ้นฟ้า “พรุ่งนี้เราก็จะได้ออกเดินทางกันแล้ว” ปั้นส่งเสียงตะโกนอย่างตื่นเต้น เมื่อถึงรุ่งเช้า บอลลูนก็ลอยขึ้นเหนือยอดไม้ ท่ามกลางเสียงดีใจของเด็กๆ ที่มองลงมาเห็นภูเขาสูงตระหง่าน แม่น้ำไหลเป็นทางยาว และป่าไม้อันกว้างไกล พวกเขารู้สึกเหมือนกับได้บินอยู่ในความฝัน ระหว่างทาง พวกเด็กๆก็ได้ชมบรรยากาศที่แสนวิเศษ เหนือพื้นดินสูงขึ้นไป จนเกือบจะเห็นได้ทั้งโลก แต่แล้วเมื่อบอลลูนลอยไปได้สักพัก ฟ้าก็มองเห็นข้างหน้าว่ามีเมฆดำหนาทึบอยู่ข้างหน้า “เรากำลังจะเจอพายุ” ฟ้าตะโกนบอกคนอื่นๆ เพื่อเตือนภัย เด็กทุกคนช่วยกันลดระดับบอลลูนให้ต่ำลงเพื่อหลีกเลี่ยงพายุ โดยต่างก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จนในที่สุดพวกเด็กๆก็สามารถฝ่าพายุไปได้ด้วยความกล้าหาญและความสามัคคี หลังจากการเดินทางด้วยบอลลูนยักษ์อันยาวนาน ในที่สุดพวกเด็กๆก็มาถึงป่ายังปลายทาง พวกเขาลงจอดและเดินเท้าเข้าไปในป่า มิ้นท์ซึ่งเป็นเด็กที่กล้าหาญที่สุด คอยดูเข็มทิศและคำนวณทิศทางตามแผนที่ของคุณยาย ซึ่งจะนำพวกเด็กๆไปยังต้นไม้แห่งคำอธิษฐาน ในป่ามีทั้งลำธารน้ำใสไหลคดเคี้ยว ป่าไม้สีส้ม แดง เหลือง ม่วง และเมื่อพวกเด็กๆได้เดินเข้าไปลึกถึงใจกลางของป่า ก็มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางหุบเขา ใบของมันเป็นสีรุ้งไม่เหมือนกับต้นไม้อื่นๆ “นั่นไง ต้นไม้แห่งคำอธิษฐาน” พีทพูดด้วยความดีใจและตื่นเต้น เด็กๆทุกคนเดินเข้าใกล้กับต้นไม้ มองด้วยความตื่นเต้น และหลับตาอธิษฐานในใจ โดยไม่บอกกันว่าแต่ละคนขออะไร เมื่อทุกคนเปิดตา พวกเขาพบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปจากเดิม แต่แทนที่จะผิดหวังกัน นุ่นก็ได้พูดขึ้นคนแรกว่า ฉันไม่ได้ขออะไรที่เปลี่ยนไป ฉันแค่อยากให้เรายังเป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปนานๆ เด็กทุกคนต่างยิ้มและพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ฉันก็เหมือนกัน แท้จริงแล้ว ต้นไม้ไม่ได้ให้คำขอวิเศษใดๆ แต่ทำให้เด็กๆ ได้ตระหนักว่า ความฝันอันยิ่งใหญ่มักเกิดจากการเดินทางร่วมกัน การช่วยเหลือกัน และมิตรภาพที่มีค่ามากกว่าคำขอใดๆ ที่สุด เมื่อเด็กๆ ขึ้นบอลลูนกลับถึงหมู่บ้าน พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข เด็กทั้งหลายต่างพากันเล่าเรื่องราวอันแสนประทับใจของการผจญภัยที่ไม่มีวันลืมให้กับคนในหมู่บ้านฟัง ทุกคนต่างยิ้มและมีความสุขไปด้วยกัน บางครั้ง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง มันคือการเดินทางด้วยกัน ความกล้าหาญ การแบ่งปัน และมิตรภาพที่เป็นกำลังใจให้กันระหว่างทาง ที่ทำให้ชีวิตได้ค้นพบพรที่แท้จริง